ที่จำได้นะครับทำไมไม่ทำอู่ที่น่าเชื่อถือ
เสียงเข้าหูมา
เสียงเข้าหูมาบอกว่ามีคนมาบอกอีกทีบอกว่าเอ้ยมึงทำไม
มึงเอารถไปทำอู่บอลบุ๊คทำไมวะ
อ่าทำไมไม่ทำอู่ที่มี
อู่ที่มันน่าเชื่อถือกว่านี้
กว่านี้อันนี้อันนี้จำได้เลยแม่นเลยไม่ต้องท่อง
จำได้ผมก็คุยกับบุ๊กก็โมโหทำไมถึงว่าพูดกับเราอย่างนี้
นะ ใช่ครับ
นะครับ ครับเราผ่านพ้นมันมาได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเราโดนดูถูกแล้วเราจมปักอยู่กับที่เราไม่มาถึงวันนี้แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
誘われるまま染まる toxic 見たことないディープな世界へ。
สวัสดีเพื่อนๆชาว MOeMAG และก็แฟนๆของ Isuzu นะครับวันนี้ผมอยู่กับบอลบุ๊คครับเสือลายแห่งเมืองสุพรรณวันนี้เนี่ยอู่ที่เขามีอะไรและเขาทำอะไรดีกรีความเป็นแชมป์ของเขาแรงขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมช่างบอลนะครับ
ครับผมช่างบุ๊กนะครับ
หรือในวงการเรียกกันว่าเสือร้ายเมืองสุพรรณนะครับเราเริ่มทำอู่ตั้งแต่อู่เล็กๆครับจนมาถึงทุกวันนี้ก็ไต่เต้าพัฒนาขึ้นมานะฮะ
ใช้ความพยายาม
ใช้ความพยายาม
ตั้งแต่อู่เล็กๆนะ
ตั้งแต่อู่เล็กๆทำเริ่มทำตั้งแต่สองพี่น้องนะครับแล้วก็ขยับขยายจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เดิมทีเราเปิดอยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรีเลยครับอำเภอเมืองนะฮะ ตอนนี้ก็ย้ายออกมาเขตชานเมืองนะครับมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับท้องทุ่งนานะครับได้ไล่รถไล่อะไรได้สะดวกขึ้นนะครับมาไม่ยากด้วยเขตติดต่อทั้งจังหวัดอยุธยาสุพรรณบุรีอ่างทองนะครับเพื่อนๆใกล้เคียงนครปฐมแล้วก็ปริมณฑลกรุงเทพเข้ามาได้ง่ายนะครับอู่เรา
ฮะ ใช่
ทำตั้งแต่เริ่มต้นก็ติดตั้งกล่อง อี ซี ยู เป็นหลักเลยนะครับตั้งเทอร์โบหัวฉีดเปลี่ยนคลัตช์นะฮะโดยไปถึงทำเครื่อง up step เครื่องยนต์นะครับจาก สองพันห้าร้อย เป็น สามพัน เป็น สามพันหนึ่งร้อย สามพันสองร้อย รับทำรถแข่งในสนามด้วยนะครับ พวกเราก็แข่งรถในสนามในงาน ISUZU RACE SPIRIT ด้วยนะครับผลงานล่าสุดนะครับก็เข้ารอบนะครับได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับมาในงาน ISUZU RACE SPIRIT นะครับก็ภูมิใจในรางวัลนี้มากนะครับเพราะว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศนะครับเราสองคนมาถึงขั้นนี้ได้เราก็ภูมิใจนะครับ
มุมมองในการทำรถแต่งแล้วก็รถแข่งสไตล์ของบอลบุ๊คเป็นยังไงบ้างครับ
มุมมองของสไตล์บอลบุ๊กก็ เน้นตอบโจทย์ลูกค้าเป็นหลักครับดูแนวทางลูกค้าว่าบางคนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันบางคนอาอาจจะแรงแรงไร้ควันแรงไร้ควันสไตล์ผู้ใหญ่บางคนก็วัยรุ่นก็ชอบซิ่งซิ่งเอาแรงๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนว่าถ้าแรงมากผลกระทบผลข้างเคียงอธิบายกับลูกค้าคุยกันให้จบก่อนก่อนที่จะเริ่มทำคุยงบประมาณอ่าลูกค้าต้องการงบประมาณเท่าไหร่ตั้งให้เราครับตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนครับทำทำได้หมดเป็นสไตล์แบบคุยกันจบดีลกันแล้วก็ เริ่มทำครับ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังนะ
ใช่ ในการทำรถใช่ครับในการทำรถเราก็รถลูกค้าทุกคันนะครับผ่านมือเรานี่ก็เหมือนรถเราเองนะครับเพราะว่าความชอบของเราเนี่ยชอบทำรถมาตั้งแต่เด็กๆแล้วสองคนพี่น้องนะครับชอบทำแต่เด็กคือจับแล้วจับรถได้ทำรถได้ขันน็อตแล้วมีความสุขนะครับกับการทำรถเราไม่คิดว่ามันคืออาชีพเราเลยมันคิดว่าคือทำทุกวันเนี่ยคือความชอบล้วนๆเลยครับเปลี่ยนจากความชอบมาเป็นอาชีพนะฮะ
ครับ ใช่ สไตล์บอลบุ๊คเราก็เน้นอึดทน นะครับใช้งานใช้ใช่ใช้งานชีวิตประจำวันได้ได้จริงไม่มีปัญหา
ใช้แล้วไม่พัง ครับ ใช้ชีวิตประจำวันจะไปลงใต้จะไปภาคเหนือใช้ระยะยาว
ใช่ ใช่ครับ
หลายๆกิโลก็ขับได้สบายนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยว่าจะพังกลางทางหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับเรา test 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 ให้ก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคัน
ทุกคันนะครับเราทดสอบขับขี่ให้เนียนให้ smooth
ครับ
ให้ดีก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าทุกท่านนะครับรถลูกค้าทุกคันนี้เราจะเนียบเป็นพิเศษเลยเราทำเหมือนทำรถตัวเองเลยครับครับทุกคันผ่านมือไปรู้สึกภูมิใจนะครับทำรถออกไปเห็นลูกค้าได้ยิ้ม
ใช่ครับ
กลับมาก็คือรางวัลของพวกเราทั้งนั้นเลยครับดูแลบริการโทรถามว่าเป็นไงมั่งโอเคไหมนะครับไม่พอใจตรงไหนเข้ามาแก้ไขได้นะครับ
บริการบริการครับ ได้ครับได้
ครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นของผมนะครับก็เริ่มจากการเป็นนักศึกษานะครับของผมนักศึกษาอาชีวะนะครับเรียนช่างยนต์มาวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับสุวรรณภูมินะครับในด้านปริญญาตรีนะครับในเครื่องกลเราเรียนเทคนิคเนี่ยเพื่อที่จะศึกษาการปฏิบัตินะครับลงมือทำนะฮะหรือเครื่องยนต์ประกอบตั้งวาล์วเช็ควาล์วอะไรต่างๆของเครื่องยนต์ชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับปริญญาตรีเนี่ยผมไปต่อเนี่ยเพื่อที่จะรู้ในการคำนวณนะครับปริมาตรนะครับในกระบอกสูบเครื่องยนต์อะไรก็เอาได้เอามาใช้ในทุกวันเนี่ยครับคำนวณหาสูตรทำเครื่องยนต์อะไรต่างๆนานานะครับ
ส่วนผมชอบตามพี่ชายนะครับไม่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเครื่องยนต์แต่มีพื้นฐานทางคอมพิวเตอร์ครับก็เลยมาทางด้านจูนกล่อง อี ซี ยู นะครับปริญญาตรีผมก็เรียนทางเศรษฐศาสตร์ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับรถเลยกับพ่อพ่อกับแม่ก็อยากให้เป็นข้าราชการ
เรียนเศรษฐศาสตร์
แต่ก็ <laughs> แต่ก็ตอนนี้ก็ น่าจะรับได้แล้วล่ะครับว่ามาทางรถน่าจะรุ่งกว่า
ปรึกษากันง่ายครับผมทำแล้วก็ให้บุ๊กจูไล่มันลงตัวครับพี่น้องคุยกันรู้เรื่องคุยกันง่ายครับบทสรุปมาออกมาก็ชัดเจนนะครับตามความต้องการที่เราอยากได้มันมันก็ได้มา
ใช่ครับ ใช่
แบบที่เราต้องการจริงๆ
แล้วเราก็มาทำรถตัวเองพอจบแล้ว
ทำรถตัวเองเลยเราเรามีรถอยู่คันหนึ่งเป็นรถที่บ้าน Isuzu D-Max รถพ่อครับ
สมบัติพ่อ
สมบัติพ่อตั้งแต่ยุคปั๊มสายเลยครับเป็น D-Max ตัวแรกเลยก็รื้อทำปั๊มเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนหัวฉีดนะครับยุคนั้นก็เริ่มยังทำยังไม่มีกล่องอะไรจนมาถึงยุคพร้อมเร็ว
มีเพื่อนพวกพวกเห็นเราทำได้ครับ
เห็นเราทำได้ก็นำรถ Isuzu All New เอามาให้ได้จูนให้บุ๊กได้ติดตั้งกล่อง
ให้
อี ซี ยู ไปแล้วก็ผมก็ test เทอร์โบ ทำหัวฉีดนะครับเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรเบื้องต้นไปนะครับ
แล้วก็ไปแข่งในสนาม
ก็เริ่มเริ่มเข้าวงการได้ประมาณสักสิบกว่าปีได้แล้วครับเข้าวงการสนามหน้าโลตัสสุพรรณเลยครับก็เอารถเพื่อนจะบุ๊กครับเข้าไปลองวิ่งดูพอวิ่งก็เริ่มสนุกกับการแข่งขันกลับมาวิเคราะห์ดูว่าว่ามันขาดตรงไหนรถเราถึงจะเร็วเหมือนรถคนอื่นเขาเพราะว่าเราเป็นหน้าใหม่อยู่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าทำไปแล้ว
ไม่ใช่ว่าทำแล้วแข่งแล้วชนะเลย
แข่งแข่งไปยืนโพเดียมกับเขาเลยมัน
ตกรอบ ตกรอบครับ
ได้ร่วมสนุกครับตอนแรก
แล้วเราก็ใช่
ไปอยากได้ร่วมสนุกแต่เราก็พัฒนาขึ้นมาทีนี้ก็เริ่มแล้วเราเอาจริงๆจังๆทำกันมาก่อนทำที่บ้านก่อนน่าจะประมาณสามปีเข้าปีที่สี่ก็เริ่มมาเปิดอู่จริงๆจังๆเพื่อนๆน้องๆก็บอกว่าพี่เปิดอู่ได้นะพี่ทำอย่างนี้รถวิ่งดีเราก็เข้ามาเปิดอู่กันนะครับสองคนพี่น้องครับ
ครับ พ่อแม่ไม่ไม่ได้สนับสนุน
พ่อแม่ไม่ได้สนับสนุนแต่ทำนั่นคือความชอบล้วนๆเลยครับ
เพราะเพราะ ใช่
มีอุปสรรคอะไรบ้างแล้วด้วยความเป็นพี่น้องเราเคยทะเลาะกันไหมอะไรยังไง
อุปสรรคที่เราได้เจอมา
ส่วนใหญ่เป็นข้างนอกเป็น คำดูถูกของพวกคนข้างนอกทั้งหลายว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับที่จำได้นะครับทำไมไม่ทำอู่ที่น่าเชื่อถือ
เสียงเข้าหูมา
เสียงเข้าหูมาบอกว่ามีคนมาบอกอีกทีบอกว่าเอ้ยมึงทำไม
มึงเอารถไปทำอู่บอลบุ๊คทำไมวะ
อ่าทำไมไม่ทำอู่ที่มี
อู่ที่มันน่าเชื่อถือกว่านี้
กว่านี้อันนี้อันนี้จำได้เลยแม่นเลยไม่ต้องท่อง
จำได้ผมก็คุยกับบุ๊กก็โมโหนะครับ
ครับว่า
ว่าว่าทำไมถึงว่าพูดกับเราอย่างนี้
ใช่ครับ
นะครับ
เราก็มามองตัวเองอ่ะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองสิ่งที่คุณพูดในวันนั้นนะครับกับวันนี้
ครับ
<laughs> ที่เราผ่านมาได้ครับ
ครับเราผ่านพ้นมันมาได้นะครับแต่ถ้าเราโดนดูถูกแล้วเราจมปักอยู่กับที่เราไม่มาถึงวันนี้แน่นอนนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
การทำงานของของเราก็มันแบ่งหน้าที่ชัดเจนความเห็นไม่ตรงกันมันก็มีมีอยู่แล้วว่า
มีครับแต่ว่าต้องอ่าสรุปด้วยให้ลงตัวให้เห็นผลว่าอันไหนที่ว่ามันน่าใช้ได้จริง
บางอ่า เหตุผล ใช่ครับ ใช่ครับบางทีเราก็ต้องปรึกษากันก่อนไม่ได้มีเวลาลองเพราะมันต้องใช้เงิน
นะครับอย่าง ใช่ครับ
บางทีแบบอันนี้ดีบุ๊กก็ว่าอันนี้อันนี้ไม่ดี
ต้องเข้าที่ประชุมก่อน ใช่ครับ
อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยครับ
อ่าความเห็นแต่ละอย่างเหมือนการเลือกอะไร อะไรหลายๆอย่างนะครับก่อนต้องมาทะเลาะกันก่อนอ่ะอ่ามาทะเลาะกันก่อนก่อนที่จะสรุปว่าอันไหนดีที่สุด
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เราก็ลงมือจัดการได้ครับผม ผมว่าจะเก่งทางด้านเครื่องยนต์นะครับผมจะถนัดทางด้านเครื่องยนต์เลยในการ ลูกก้านข้อเนี่ยในการหาระยะหาเคลนแล้วก็ปริมาตรคำนวณออกมาเนี่ย ผมถนัดทางด้านนี้มากเลยแต่บุ๊กอ่ะจะถนัดอีกทางด้านหนึ่ง
ครับการปรับจูนครับของผมจากการปรับจูนดูค่าแรงดันค่าน้ำมันต่างๆ จากอุปกรณ์ที่พี่บอลใส่มาแล้วเรามาจูนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ่าของพี่บอล มันต้องปรับตรงไหนอะไรยังไงผมก็จะบอกว่าอ่าควรปรับอ่าหัวฉีดให้ใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้ครับมันก็จะอ่าทำงานแบบลงตัวใส่อะไรมาจูน
ครับ ใช่ครับ
พี่บอล test ผมจูนเนี่ยครับมันก็จะจบงานง่าย
ครับ ใช่จบง่ายหน้าที่ของพวกผมมันจะชัดเจนอยู่แล้วแบ่งชัดเจนแล้วผมเป็นตัวขับ
จบง่าย ใช่ครับ
ผมขับแข่งผมขับ test ผมจะบอกอาการให้บุ๊กได้ชัดเจน จบง่ายแน่นอนสบายใจได้ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
คิดอย่างไรกับการทำรถแข่งเข้าร่วม งาน Isuzu Race Spirit ครับ
สำหรับงาน ISUZU Race Spirit นะครับเป็นงานที่ใหญ่ระดับประเทศนะครับผมนี่ ตั้งใจว่าถ้าไปวิ่งงานนี้ได้นี่ก็ภูมิใจนะครับอยากเข้าร่วมแข่งขันนะครับจนเราได้เข้าร่วมแข่งขันในปีแรกเอารถแข่งขันแล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะครับปีที่เราลงแข่งเลยนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ
ก็ถือ ถือว่ามีที่ยืนในในปีแรก
มีที่ยืน ในปีแรกมีที่ยืนทันทีเลยครับ
อ่าใช่ครับ
ครับได้เข้าไปร่วมแข่งขันกับอู่ระดับประเทศทั้งหมดเลยระดับหัวหัวกะทิทั้งนั้นเลย
หัว หัวกะทิหัวแถวเลยแหละ
หัวแถวเลย
ในงานนี้ครับ
ใช่ครับเราทำเต็มที่ครับเราพร้อมแล้วเราก็ออกลุยนะครับเราทำการบ้านมาค่อนข้างดีครับรุ่นแข่ง สามพัน โปรนะครับเป็นรุ่นไฮไลท์เลยที่อู่เราส่งเข้าประกวดนะครับ
จะเป็นรถเยอะที่สุด
เป็นรถเยอะที่สุด
รุ่นรุ่นรุ่นที่รถที่เยอะแล้วเร็วแข่งบีบี้กันใช่
ในงาน กว่าจะฝ่าฟันเข้าไปรอบชิงได้นี่วิ่งไม่รู้กี่รอบเลย <laughs> ก็ตั้งแต่รอบ qualify
ครับ
qualify เสร็จปุ๊บเข้าไป battle
สิบหก battle สิบหกคัน
battle สิบหกคันสิบหกคัดแปด
คัดแปด
แปดคัดสี่ สี่เข้าชิง
งานนั้นเราเข้าชิงนะครับใช่
แม่ง โคตรภูมิใจเลยครับจริงๆเนี่ยครับรางวัลที่ได้มานะครับรางวัลนี้
ใช่ใช่ยังจำได้
ผมภูมิใจที่สุดเลยครับครับผม
เขาเรียกว่าเป็นรางวัลเป็นสิ่งที่แทนคำพูดที่เราไม่ต้องพูดอู่ที่ว่าไม่น่าเชื่อถือเราเราแทบไม่ต้องพูดกับว่าเราน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือครับมันเป็นสิ่งตอบแทนที่การันตีเขาเรียกการันตีนะครับว่าเราเราทำได้นะครับ
ผลงานก็เราก็วิ่งอยู่เก้าวินะครับ เก้าจุดสี่ นะครับที่ได้เข้าชิงนะครับ
ครับ
battle ชิงไฟนะครับเราภูมิใจครับเราทำเราตั้งใจทำก่อนที่เราจะมาวิ่งงาน Isuzu Race Spirit เนี่ยเราโปรเจกต์เราวิ่งเก้าคันแรกในประเทศไทยเราก็วิ่งเก้าคันแรกในประเทศไทยมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วเราก็มั่นใจเราถึงได้ร่วมงานนี้นะครับแล้วเราก็จะวิ่งงานนี้ตลอดไปครับเพราะว่ารถ Isuzu เราก็ใช้แข่งขันแล้วก็เราใช้ขับขี่เองด้วยนะครับ
ใช่
คันนี้ก็เป็น All New สี่ ประตูนะฮะแรงม้าก็ที่ทำไว้ก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยหกตัวนะครับ torque ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ
ก็เวลา สี่ร้อย เมตรนะครับ วิ่งอยู่ เก้าจุดสี่ นะครับ ความเร็วเข้าเส้น สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หกสิบ ฟุตก็ประมาณ หนึ่งจุดสามตอนนี้
หนึ่งจุดสาม ครับ
ใช่
หนึ่งจุดสามแปด หนึ่งจุดสามเก้า นะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น เอ็ม ไอ ทั้งตัวเลยนะครับควบคุมโดยกล่อง อี ซี ยู Monster Max นะครับกล่องทองนะครับพี่บุ๊กโจนพี่หมัดเทนความภูมิใจใช่
เราทำกันเอง ทำกันเอง
ผมก็ขับเองผมก็เป็นนักแข่งเลยระดับเป็นเจ้าของอู่แล้วก็เป็นระดับมือขับด้วยนะครับรู้สึกสนุกกับงานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ครับแล้วก็ช่วงล่าง
ลองกันเอง
body เนี่ยครับ ลงกลึงมงคลจากการทำให้นะครับเพื่อนกันครับผมระบบหัวฉีดปั๊มนะครับพี่พงศักดิ์ดีเซลนะครับจัดการให้ระบบอัดอากาศเดินอินเตอร์อะไรก็ ที เอ็น Intersing นะครับสุพรรณบุรีครับผม
เป้าหมายในการทำงานก็จะพัฒนาพัฒนาเครื่องมือให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับการปรับจูนเทคนิคการปรับจูนเราก็จะทำให้ละเอียดการ service การบริการนี่เราก็จะสม่ำเสมอช่วย service ลูกค้านะครับห้องรับบริการ
ครับ
สะดวกสบายขึ้นนะครับ
สะดวกสบายครับก็กำลัง
การ กำลังทำอยู่ต่อเติม
ต่อเติมกำลังสร้างอยู่นะครับก็อู่เราจะขยับขยายให้กว้างกว่านี้ที่จอดรถให้ดีกว่านี้นะครับให้มีร่มจอดทุกคันเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็การทำงานก็คือจะทำให้ประหยัดเวลามากขึ้น
ให้ประหยัดเวลาให้
อาจจะรับรถเสร็จในวันเดียวทำหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับให้ลูกค้าไม่ต้องใช้เวลานานไม่ต้องจอดรถนาน
ไม่ต้องจอดรถนาน
ใช่ครับ
ครับให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้เข้ามาทำได้ให้มาไกลๆแล้วก็สามารถรอรถกลับได้เลยนะครับ
ใช่เพราะว่าใจเขาใจเราก็ไม่อยากทิ้งรถกันอยู่แล้ว
ไม่อยากทิ้งรถกันก็จะลุยให้วันเดียวให้เสร็จเลยครับในอนาคต
ใช่ครับ ครับผม
เรื่องรถแข่งในอนาคตอู่เราก็อยากจะเข้าแข่งขันทุกรุ่นเลยครับตั้งแต่ หนึ่งจุดเก้า นะครับไปจนถึงรุ่นหน้ายาวนะครับ
ก็มีให้ครบไปเลย
มีให้ครบครับเกียร์ซิ่งอยากจะมีให้ครบอย่างละคันนะครับทุกรุ่นเป้าหมายอยากจะได้อย่างนั้นจริงๆเลยถ้าใครมั่นใจเอารถเข้ามาทำได้ครับเราฝีมือเราเรามั่นใจว่าทำให้ท่านวิ่งได้แน่นอนนะครับ
ครับ
จุดเด่นของ Isuzu นะครับเป็นรถที่ทำง่ายนะครับอะไรหาง่ายตกแต่งนิดหน่อยสวยเป็นรถที่วัยรุ่นชอบนะครับรูปลักษณ์สวยงามนะครับการ modify ทำนิดเดียว แบบ
ใช้งบไม่มาก
ใช้งบไม่มากแต่ว่าผลที่ได้รับมา
ใช่ อ่า
คุ้มมากเลยครับ
ครับ
step หนึ่งใส่กล่อง
อ่า
อี ซี ยูแก้
ครับ
boost สวิงแก้วาล์วนะครับในงบประมาณถูกครับงบประมาณหมื่นกว่าบาทอะครับผมทำได้นะครับ
ใช่ ก็
จับต้องได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยวัยรุ่นคนโต
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิก
ไม่มีปัญหาขับเดินทางไกล
ขับไม่มีไม่มีเช็คเด้งไม่มีอะไรขับได้
ไม่มีครับผมจบงานง่ายนะครับอีซูรถเยี่ยมจริงๆนะครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะพามาชมอีซูที่เราปรับแต่งนะครับปรับเซตมีหลาย step ในการทำตั้งแต่เทอร์โบเดียว
ครับ
รอบข้างจนไปถึงเทอร์โบคู่รถใช้งานนะครับ
เดี๋ยวมาดูว่าคนใช้ Isuzu เยอะแค่ไหน
มาดูกันครับ
ครับครับผม
ครับผม
step แรก
step แรกก็จะเป็นรถ
ใช้งาน
ใช้งานนะครับ
นะครับคันนี้
เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับเดี๋ยวเราพามาชมกัน
ใช่
เราได้ทำอะไรไปบ้างนะฮะ
ใช่ นี่
นะครับ
อันนี้คือ
ก็ มีเดินอินเตอร์นะครับเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนหัวฉีดแก้วาล์วนะครับ ระบบน้ำมัน
นี่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ
นี่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็น step ที่ว่าทั่วไปนะครับเป็น step พื้น
ทำโล่งให้สวยงามเก็บห้องเครื่องด้วยเก็บสายไฟ
ใช่ ครับ เก็บสายไฟติดกล่อง อี ซี ยู Ultra Boost นะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นก็ เก้าพันเก้าร้อย
ใช่
กล่อง อี ซี ยู นะครับ
เริ่มแรก ใช่
Ultra Boost พร้อมติดตั้งนะครับ ครับ
เก้าพันเก้าก็เล้าแล้ว
เก้าพันเก้าร้อย ก็ชัดเจนนะฮะแล้ว
ชัดเจนสั่งได้
แตกต่างแค่ไหน
แรงม้าเพิ่มมา หกสิบเจ็ดสิบ ตัวได้เลยครับ ครับผม
เพิ่มดึงดึงดึงชัดเจนครับ
ครับผม
ใช่
ระบบช่วงล่างคันนี้ก็จะเป็น A-arm นะครับ มี A-arm มีโช้คหนึ่งคู่นะครับ ไว้ขับใช้งานได้โช้คข้างหลังนะฮะในงบประหยัดนะครับ
ใช่
เริ่มต้นราคาไม่แพงครับ โช้คคู่หลังก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับ
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ต้องแก้วาล์วนะครับ
รอบเยอะใช้รอบสูงคันนี้
ใช้รอบสูงหน่อย ก็แก้วาล์วไปเพื่อ กันวาล์วคดในรอบสูงนะครับ safe safe เครื่องยนต์เรา
ใช่
เริ่มต้นหลักพันอะทำรถเราไม่ต้องใช้งบเยอะจับต้องได้
ใช่ครับ แต่คันนี้ก็คือ ทำสวยงามทำครบทุกอย่าง นะครับ
สวยงามทำเก็บโล่งเก็บสายไฟเก็บอะไรโล่งหมดนะฮะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวพามาดู กันเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับคันนี้
คันนี้ก็จะเป็น
รถแข่ง
รถแข่งนะครับ Isuzu All New นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์รหัส สี่ เจ เจ นะครับ ครับผม คันนี้เราได้เข้า เข้ารอบ
เข้ารอบชิง
ชิงชนะเลิศนะครับ
ใช่แต่ก็เข้ารอบ final ด้วยคะแนน
อ่า เราก็ได้ ครับคะแนนก็เข้ารอบ final ตอนนี้ก็รอชิงชนะเลิศอยู่นะฮะ
อืม
เครื่องยนต์ก็เป็น เอ็ม ไอ เอ็กซ์ นะครับ
ลูก
ขยายความจุ ข้อเหวี่ยง สามพัน สามพันสอง นะครับ แล้วก็ ก้าน เอ็ม ไอ เอ็กซ์ นะครับ ลูกสูบ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ วาล์ว เอ็ม ไอ เอ็กซ์ นะครับ ก็เทอร์โบจะเป็น สามพัน นะครับ รุ่นนี้กำหนดให้ใช้เทอร์โบ สามพัน นะครับ แล้วก็ body เป็น Isuzu นะครับ All New นะฮะ
สี่ประตูนะฮะ
สี่ประตูครับ
รอรอ
สวยๆครับ รถ Isuzu รูปร่างรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวดีครับ มันไม่ต้านลม
ครับ
นะครับ
อ่าพาไปดูด้านหลังกันหน่อย
อ่า
ครับผม ด้านหลังก็จะมีถัง
เป็นการเวทน้ำหนัก
เวทเวทน้ำหนักรถนะครับ ให้รถ balance ให้ออกตัวดี ไม่ให้หนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
นี่เป็นถังอินเตอร์น้ำ
ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นอินเตอร์น้ำนะครับ
น้ำแข็ง
ไว้ใส่น้ำแข็ง แล้วก็
ถังน้ำมัน
ฝั่งขวาจะเป็นถังน้ำมันนะฮะ ส่วนทางด้านกลางนี้จะเป็นหม้อน้ำนะฮะ weight น้ำหนักให้พอดีนะครับ ออกตัว หกสิบ ฟุตคันนี้ออก หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็ถือว่าออกดีมากเลยครับ ครับผม
ครับระบบช่วงล่างแล้วครับ
ระบบช่วงล่างจะเป็น four link นะครับ ครับผม ข้างล่างจะเป็น four link โช้คเราก็ เป็นโช้คนำเข้ามานะครับเวอรี่โช้คนะครับ จากต่างประเทศครับ อเมริกานะครับ ยางก็จะเป็นยางมิกกี้ทอมสันนะครับ ล้อหลังก็จะใช้กว้าง สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นล้อเวลนะครับ beadlock นะครับ ล้อหน้าก็จะเป็นล้อเดฟนะฮะ เป็นล้อหน้าแคบ ใช้สำหรับการแข่งขันนะครับ ภายในก็ จะมี กล่องนะครับ กล่องก็จะใช้เป็น อี ซี ยู Shop นะครับ เป็นกล่อง Monster Max นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ห่อไว้อยู่ นี่ครับเป็น อี ซี ยู Shop Monster Max ตัว วี สอง นะครับ ภายในก็จะมีอินเตอร์น้ำนะครับ ที ดับเบิลยู อาร์ ครับ ตัวนี้นำเข้าจากอเมริกานะครับ ระบบน้ำมันนะครับ ถัง A แล้วก็ regulate ไว้คุมแรงดันไหลกลับนะครับ ตรงนู้นก็จะมีปั๊มน้ำสจวตนะครับ เพื่อที่จะให้เวียนน้ำเวียนได้ทันนะครับ เวียนได้เร็ว ก็คร่าวๆโดยประมาณคันนี้ก็จะทำประมาณแค่นี้นะครับ
ครับ
งบประมาณแรกที่ทำ ก็จะมีคันนี้ก็จะ ติดตั้งกล่องนะครับ แล้วก็แก้บูชสวิง
ครับปรับ
นะครับ
modify ตกแต่งเพิ่มบูท
แล้วก็อุด อี จี อาร์ นะครับ ในงบประมาณอุดอย่างอุด อี จี อาร์ หนึ่งพัน บาทนะครับ แก้บูชสวิงก็ สองพัน บาท แล้วก็ติดตั้งกล่อง เก้าพันเก้าร้อย คันนี้ก็เป็น step แรกนะครับ รถเดิมๆ
ก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้ก็เข้ามา ติดตั้งกล่องกันทั้งนั้นเลยครับ
ใช่
ในราคาหลักพันครับ เก้าพัน นะครับ เก้าพันเก้าร้อย ในความสวยงามเราก็รับทำนะครับ ความสวยงามก็จะเป็นทางด้านตกแต่งห้องเครื่องนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เน้นสายเขียว
ก็จะเป็นโทนเขียวดำนะครับคันนี้
โทนเขียวดำ
ก็จะท่อก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับ เป็นงานด้านนะครับ เป็นงานดิบๆเลยครับ
อันนี้ก็
แล้วก็
ทำเครื่องด้วยนะ
ขับเครื่องนะครับคันนี้ขับใช้งานนะครับ ไว้ขับเล่นด้วย ก็ขับเครื่องเป็น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็พ่วงด้วยกล่อง อี ซี ยู นะครับ Ultra Boost นะครับ ใช้งานได้ดีมากเลยครับ
ตกแต่งสวยงามก็เข้ามาได้
สวยงามก็เริ่มต้นเก็บสายไฟ เก็บระบบ
โล่งเลย
ระบบเบรก ระบบสายคลัตช์
ใช้แบต
ย้ายแบตเตอรี่ หม้อน้ำ พัดลมไฟฟ้าพวกนี้ครับ รับทำทุกจุดเลยครับ ทุกรายละเอียดนะฮะ ครับผม ในด้าน Isuzu ตัวเก่านะครับ เป็นโฉม อ่า D-Max D-Max เก่าหรือที่ว่าเรียกกันว่า D-Max Gold Series นะครับ ไฟข้าวหลามตัด ก็รุ่นนี้ก็อมตะนะครับ
ใช่
รุ่นนี้อมตะเล่นคน
รุ่นนี้ วัยรุ่นนิยม
วัยรุ่นนิยมนะครับ
ก็ยังใช้
ก็ยังใช้มาตกแต่งกันเข้ามาทำให้เราทำได้ตลอดนะครับรุ่นนี้ครับคันนี้ก็จะเป็นรถบ้านยางบาง
ก็ ใช่ครับ
รถบ้านยางบางครับ ก็กติการุ่นนี้ก็จะ รถก็ต้องมีพรมมีแอร์เหมือนว่าใช้งานได้
ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้เราถอดออกไปเพราะว่า
ยังไม่ได้ประกอบใช่ไหม
เรา service อยู่นะครับครับผม
ใช่
ครับ คันนี้ก็จะเป็น All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้เป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ แต่เจ้าของก็อยากได้เทอร์โบคู่นะครับ ไว้ใช้งาน ก็
ข้อดียังไงครับเทอร์โบคู่พี่บอล
ข้อดีก็คือติด boost ไวครับ แล้วก็ช่วงการขับขี่ยาวๆระยะทางไกลนะครับ มันเบาแรงเครื่องเราไปได้เยอะเลยครับ เพราะว่ามีเทอร์โบสองลูกช่วยกันปั่นคู่กันนะครับทำงานคู่กันนะครับ
อืม
ลูกล่างอาจจะเป็นแปรผันนะครับ ของเดิมเลยครับ ไอ เอช ไอ
เพื่อที่จะรอบต้นดึงรอบต้นขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ ช่วยรอบต้นปั่นรอบต้นมาได้ไวนะครับ
อืมลูกสองนี่
แล้วก็ส่งเข้าไปหา เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ
ครับ
เอฟ ห้าสิบห้า ก็จะช่วยทำงานในรอบกลางปลายนะครับ
อืม
ครับผม
ก็ช่วยกัน
ขับแบบ
อย่างนี้ก็ได้ต้นกลางปลายทั้งหมด
ต้นกลางปลายได้ทั้งหมดครับ ขับไม่เหนื่อยครับ ขับง่ายครับ ก็รถใช้งานเข้ามาให้ทำแล้วหลายคันนะครับ ในสเต็ปเทอร์โบคู่ งบประมาณก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับทำเทอร์โบคู่นะครับ
ครับ
ครับผม ก็เป็นลูกค้านะครับ เข้ามารอทำรถอีซูซุกันนะครับ
ครับ อันนี้คันนี้ก็ตกแต่งห้องเครื่องครับกำลังทำอยู่
คันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มนะครับ
เดี๋ยวเลย
เริ่มจาก up step นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Euro โฟร์ นะครับ up step จาก สองพันห้าร้อย เป็น สามพัน นะครับ ก็ให้เก็บห้องเครื่องไปทีเดียวเลยนะครับ เป็นทำสีนะครับ สีน้ำเงินแก้ว แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบ เดินอินเตอร์ ไทเทเนียมนะครับ เก็บสายไฟนะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ จบได้ที่เดียว
จบที่เดียวจากอู่เรานะครับฝากถึงแฟนคลับทุกๆจังหวัดเลยนะครับ ที่ติดตามบอลบุ๊กนะครับ ก็ติดตามอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณจริงๆนะครับ จากใจที่ติดตามพวกเราเราจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ารถแต่ละรุ่นอ่ะผ่านการ modify จากอู่เราไปแล้ว ประสิทธิภาพที่ได้รับมาเป็นยังไงนะครับ
เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะตัดสินใจว่ากำลังจะทำก็ลองดูอู่บอลบุ๊คเป็นแนวทางได้ครับจะเทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบคู่สเต็ปไหนอยากได้เสียง
ใช่
หมก แรงไร้ควันอะไรก็เข้ามาดูได้ครับ
ครับทุกเพศทุกวัยครับทำให้ได้หมดนะครับ
ใช่ครับ
เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ
ครับเบอร์ผม ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก แปด นะครับ
Facebook ก็จะเป็นบอลบุ๊ค Racing Shop นะครับ จะเป็นเพจนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นเฟซส่วนตัวผมก็จะเป็นชื่อจริงนะครับธีรเศรษฐ์จันทวิมลนะครับ
ครับแล้วก็ติดต่อทาง YouTube ก็ช่องบอลบุ๊คเสือร้ายสุพรรณนะครับเข้าไปดูวิดีโอได้ครับ
ทีมเรามีทีเด็ดแน่นอนครับ ความโหด
สไตล์บอลบุ๊กอะ
สไตล์บอลบุ๊กอะรู้จักแน่นอนครับ
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามคันโปรเจกต์ใหม่เราด้วยนะครับ คันนี้เป็น All New สองพั ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้ก็ เราหวังเวลาจะทำลายสถิติเก่านะครับ จาก เก้า วิเราจะลง แปด วิให้ได้เลย ก็แข่งกับตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
อตอนนี้ขึ้น body ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะดำเนินเรื่องต่อนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากติดตามบอลบุ๊กเสือร้ายเมืองสุพรรณด้วยนะครับ
ฝาก ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ